มีแต่ละดวง
ก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้มาอยู่กับผม Thank channel นะครับผมวันนี้ไอตัวละครที่เต็มหนึ่งเพชรมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมเนี่ยที่เต็มหนึ่งเพชรได้ โคตรหล่อมี skill ในการอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูวิธีการรับเองนะครับ ก็คือมัน เติมหนึ่งเพชรได้ เท่เกิน ก็คือผมมาอัดคลิปนี้ด้วยกันไอ ผมจะเอามาให้ดูนะผม เล่น Free Fire Free Fire พี่อุตส่าห์เอาไข่ให้แล้วนะ เร็วเล่นกับพี่หน่อย เราก็คือให้ฝึกซ้อมยิงนะ ยิงบอทนะ ไม่รู้ว่ามันใช้ด่านอะไร อันนี้ ไอ้ที่รูปนี้ก็คือมันมีด่านใหม่ให้เล่นนะผม คือรูปนี้เลย กดใช้เข้าไปเล่นได้ นี่นะครับ ถ้าคุณ เล่นเล่นครับเล่น Free Fire หน่อย
ไม่เอา
จะเล่น Free Fire หรือว่าจะเล่น Among Us
อืม
Free Fire หรือว่า Among Us
อืมอ่ะอืม
Free Fire นั้นนั้นนะ อยากล่วงสลิงอีกว่า
ไม่ยอมตายก็ตายก็
นี่ครับผม ก็คือนี่ครับผม
จะดูช่อง
ประมาณนี้
โควิดไวรัสโคโร น่า
โอเคครับตอนนี้เรามากันนะครับผม
อันนี้ไม่ใช่คุณ โควิดสิบเก้า
โอเค เล่นยิง ยิงแบบ
โควิดสิบเก้า
แบบ ยิงเล่นเล่นกันหน่อยอะ
ไม่ได้
เอ้าตายเลยเหรอ ไหนถ่ายรูปกันนะ อ่า เอางัดเปล่า
ไม่
อันนี้ผมจะมาเล่นเล่น Free Fire แบบว่า
จะปิดยักษ์ดิปิดยักษ์
พี่ดูแบบแต่ต้องแนะนำกับพี่ นี่ครับผมก็คือส่วนใน Among Us นะครับผม คนที่สแกนเนี่ยก็คือคนดี คนที่ไม่มีสแกนก็คือคนร้าย แต่บางครั้งคนที่ไม่มีสแกนมันก็อาจจะเป็นคนดีได้ครับผม อาจจะกดกัน วิธีการเชิญกันเนี่ย ก็ง่ายๆเลย กด O N L I N E นะครับผม กดได้เลย แล้วก็เลือก อันไหนก็ได้ ถ้าคุณเลือกอันข้างบนอันนี้ กดเล่นไป จะเห็นโค้ดอันข้างล่างที่มันเป็นตัว M P I C F F ใช่ไหมผม ก็ให้เพื่อนกรอกโค้ดลงไปใส่ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับผม ว่ากรอกโค้ดตรงไหน โค้ดลงใส่ตรงนี้นะครับผม อันสุดท้าย P R I V A I E นะครับผม กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์โค้ดใส่ พิมพ์โค้ดใส่ว่าเพื่อนอยู่ห้องอะไรพิมพ์โค้ดใส่ไว้เรื่อยๆแล้วมันก็จะมาหนังหน้าเพื่อนเลย นะครับผม ก็มาเรื่องสักตาหนึ่งนะครับ
พี่ดูท่าท่าได้อยู่นะเออแต่จะตีสู้พึ่งได้ปกติพึ่งเล่นเนี่ย
เล่นพี่เย็นหนูจะออกมาเล่น
มาเดี๋ยวนี้เราจะมาออกกำลังกายกันนะครับ
นี่
พี่พึ่งกับพี่ดีมตีแบดกันเป็นไงบ้างมาเดี๋ยวเราต้องมีเน็ตดิ
อ่ะ
นี่ไงเน็ต
Let's go อ่ะเอ้าไม่ได้โอ้ เอ๊ะอะไรอ่ะ ดู เอาโถโทรศัพท์ตกเอาโถโทรศัพท์ตกเฉย
โทรศัพท์ไม่ได้ตก จื้อ
วีระบัดจื้อ
พี่จะไม่ต้องพูดตามโทรศัพท์
กายแรงเลยเยอะ
ใช่เพราะว่าอีกอย่างนะมันโต้ลมด้วยนะ
ฝั่งนี้มันตามลมฝั่งนี้ นี่คือการตีครั้งที่สองของพี่นะครับ
วีระบัดจื้อ
ปกติเขาตีแบดกันว่าตี
มาใส่มาใส่มาใส่อืมอืมอืม มาใส่มาใส่ได้บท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  อืมผมไม่อิ่มหัวหน้าเลย ผม ผมก็จะสอนนี้ในการได้แล้วลูกก็คือผมจะอ่าทำ
โยโย่มาโยโย่
quest ก่อน ทำ quest เรื่อยๆนะครับ
โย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 
จะทำ quest ที่เสร็จแล้วผมก็จะมาสอนทีหลัง เอาให้ออก เอาอย่าเพิ่งเรื่องนี้เพราะมันออก นอนออกดีกว่า เดี๋ยว บ๊ายบายนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อะไรวะ เจอหมา
ทำไงดีอะชวนเขาเข้ามาลองตีแบดดูไหม
That fresh beat is right on time, right on top. Like they say, that, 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 they say, that, that, that.